หูฟังเบสหนักจาก jbl ครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า JBL TUNE 710 ครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังแบบ Over Ear นะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ห้าสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีไมค์มาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าการใช้งานแบบ Hand Free นะครับในการคุยโทรศัพท์ หรือว่าจะเป็นการฟังเพลง เวลาไปเที่ยวไปข้างนอกแบบทั้งวันก็ยังได้นะครับ โอเค ไปฟังรายละเอียดของเขากันดีกว่าครับ
Music Arms.
โอเคครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับในกล่องของเขานะครับที่เขาให้มาก็จะมีสายนะครับที่เขาให้มาก็จะประกอบด้วยสาย ยู เอส บี นะครับที่เป็นแบบ Type C หนึ่ง อันนะครับแล้วก็เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับตรงนี้เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อแบบมีสายในกรณีที่เราไม่อยากใช้งานแบบ Bluetooth นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็สายที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบแบนนะครับซึ่งข้อดีของสายที่เป็นแบบแบนนะครับมันจะทำให้เกิดการพันกันยากกว่าสายที่เป็นแบบกลมนะครับ นี่นะครับลองสังเกตดูนะครับขนาดก็มีความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับก็สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับสำหรับขนาดต่อมาทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับรวมไปถึงการประกันใบอะไรของเขาต่างๆนานานะครับผมและตรงนี้ก็เป็นกล่องแพ็กเกจของเขานั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับของในกล่องครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ JBL เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับอยู่ในซีรีส์ TUNE นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น Bluetooth Wireless นะครับเป็นหูฟังประเภท Over Ear แบบคลุมทั้งหูนั่นเองนะครับผมก็ในยุคสมัยนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่นะครับเพราะว่าความคล่องตัวของเขานะครับแล้วก็การใช้งานที่สะดวกไม่ต้องมีสายให้ยุ่งยากนะครับสามารถใช้งานได้ทุกที่และก็ทุกเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงหูฟังในซีรีส์ TUNE ของ jbl กันก่อนนะครับผมในซีรีส์ TUNE นะครับของทาง jbl เนี่ยเขาออกแบบมาโดยการคำนึงถึงสรีระศาสตร์นะครับก็คือเขาต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยใส่และรู้สึกสบายมากที่สุดนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากที่สุดใช้งานง่ายแบบเวลาไปไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเป็นเดินทางหรือว่าอยู่บ้านชิลๆสบายๆเนี่ยก็สามารถสวมใส่ได้ตลอดนะครับแล้วก็เขาจะมีการให้ไมค์มาด้วยนะครับเราสามารถใช้การโทรศัพท์พูดคุยแบบ hand free ได้โดยใช้หูฟังตัวนี้เลยนะครับก็ตรง ear cup ของเขาเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้แบบมีความนุ่มสวมใส่สบายนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาคำนึงถึงการใช้งานของผู้บริโภคจริงๆครับในรุ่นนี้นะครับที่ชื่อว่า JBL เจ็ดหนึ่งศูนย์ BT Wireless TUNE นะครับตัวนี้เนี่ยเขามีมาให้เราทั้งหมดสามสีนะครับประกอบไปด้วยสีขาวที่เราเห็นกันตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสีน้ำเงินสีดำซึ่งสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยไปเลือกสีที่เราชอบได้เลยครับโดยรวมนะครับสำหรับซีรีส์ที่ชื่อว่าจูนนี้นะครับเขาก็รวบรวมความสะดวกสบายในการใช้งาน และก็ความจำเป็นจริงๆเนี่ยของผู้ใช้งานนะครับมาไว้ในซีรีส์นี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปฟังฟีเจอร์เด็ดๆของเขากันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างฟีเจอร์แรกนะครับผมภูมิใจนำเสนอเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยเขาเขียนแบบหน้ากล่องว่าตัวใหญ่มากเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอ่านว่า Pure Bass Wireless นะครับผมคำว่า Pure Bass ที่เขาเขียนมานะครับก็คือระบบเสียง JBL Pure Bass Sound นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าทาง JBL เนี่ยเขาพัฒนามานะครับด้วยระยะเวลานะครับถึง เจ็ดสิบห้า ปีนะครับที่ทำให้ระบบเสียงเบสของเขาเนี่ยสามารถลงได้ลึก แล้วก็มีความทรงพลังตามแบบฉบับของ JBL ได้ครับผมนอกจากที่เขาจะให้เสียงเบสที่ลงลึกแล้วก็ทรงพลังนะครับ เขายังให้เสียงเบสที่มีความเที่ยงตรงนะครับ เพื่อความประทับใจที่สุดทำให้ผู้บริโภคนะครับ ได้รับเสียงเบสที่เขาตั้งใจพัฒนามาเนี่ยได้อย่างเต็มอิ่มเลยครับ มาที่ฟีเจอร์เด็ดอันที่สองเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเคลมมาเลยนะครับว่าสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ถึง ห้าสิบ ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ และการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยเราใช้เวลาเพียงแค่ สอง ชั่วโมงนะครับผมเขายังบอกอีกนะครับว่าถ้าเราเนี่ยชาร์จเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับเราสามารถใช้งานต่อไปได้อีก สาม ชั่วโมงนะครับ โอ้โห ซึ่งต้องบอกเลยว่าความยาวนานในการใช้งานของแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเขาก็ให้มาแบบเต็ม max จริง ๆ ครับผม มาที่ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ ตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Hands Free Call and Voice Assistance นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถรับโทรศัพท์นะครับผ่านตัวหูฟังของเราได้นะครับ โดยการกดปุ่มตรงข้างๆ ear cup ตรงนี้ได้นะครับผม และก็เรายังสามารถเรียกใช้งานนะครับ ระบบสั่งการแบบเสียงเนี่ยได้จากตัวหูฟังเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับมากับระบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ และมาพร้อมฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Multi Point Connection นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถสลับนะครับบลูทูธจากเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ สมมุติว่าผมใช้กับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับตัวนี้เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง และผมก็เชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับโทรศัพท์ส่วนตัวของผมด้วย อีกอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ทำการใส่หูฟังนะครับ แล้วก็เล่นโน้ตบุ๊กของผมไปนะครับ ดูวิดีโอ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนโทรมา ทีนี้มีเพื่อนโทรมาปั๊บ เราสามารถกดรับโทรศัพท์ปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนบลูทูธจากที่กำลังใช้งานของโน้ตบุ๊กของเรา มาเป็นการใช้งานรูปแบบเสียงของโทรศัพท์ได้เลยนะครับ อย่างรวดเร็ว ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เขาภูมิใจนำเสนอแล้วก็เจ๋งมากๆเลยนะครับในการใช้งานจริงครับผม โอเคครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีความที่แบบน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็สามารถพับได้เมื่อเราจะพกใส่กระเป๋าไปจะหากระเป๋าแบบที่มันแน่นหนามาใส่หน่อยนะครับ เพื่อเวลาเราพกไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ยเราจะได้แบบสบายใจเนาะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบเกิดความเสียหายอะไรนะครับผมแล้วก็มันค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นเลยนะครับ จากที่ผมลองดูนะครับ แบบเราสามารถแบบว่าเนี่ย เขาค่อนข้างแบบออกแบบมาให้มันแบบนั่นแหละมันยืดหยุ่นนะครับ คนที่แบบว่าใช้หูฟังแบบนี้น่าจะเข้าใจดีนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่พูดไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าตัวเนี้ยเขาแบตหมดนะครับ คือเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยต้องชาร์จแบตเพื่อใช้งานนะครับ แต่ถ้าแบตหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าทำไมมันถึงใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ทั้งแบบมีสาย และแบบไร้สายนั่นเองนะครับ เมื่อเขาแบตหมดนะครับ เราก็แค่นำสายที่เขาแถมมาให้ในกล่องเนี่ยมาเสียบใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าแล็ปท็อปนะครับ หรือว่าจะเป็น iPad ของเราเนี่ยต่างๆ นานาทุกอย่างเลย เราก็สามารถใช้งานได้แบบว่าไม่รู้จบกันเลยนะครับผมก็คือใช้งานได้โดยไม่ต้องพึ่งแบตในตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันแบบชัดๆกันดีกว่านะครับของ JBL TUNE 710 นะครับว่าหน้าตาของเขาจะเป็นยังไง แล้วก็แบบวัสดุอะไรอย่างเงี้ยที่เขาให้มาเนี่ยจะแบบมียังไงกันบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ตัว ear cup ของเขากันก่อนเลยนะกันนะครับตัว ear cup ของเขาเนี่ยจากที่ผมได้ลองใส่มาบ้างแล้วเล็กน้อยนะครับผมก็รู้สึกว่าเขาแบบค่อนข้างนุ่มเลยนะครับผมเวลาใส่ไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเออมันแบบมันไม่เจ็บหูแบบมันไม่กดใบหูเราอะไรแบบเนี้ยครับโอเค หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีการปั๊มนะครับบอกซ้ายขวาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราได้รับรู้ข้างได้อย่างง่ายดายนะครับ เนื้อสัมผัสของเขานะครับก็จะแบบมีความคล้ายๆกับหนังนะครับเนี่ยแบบผมลองกดลงไปแล้วก็แบบรู้สึกได้ถึงแบบความนุ่มของเขานะครับทำให้เราแบบใส่ได้แบบสบายหูนั่นเองนะครับโอเค แล้วก็ที่รอบๆตัว ear cup ของเขานะครับ ด้านนอกก็จะมีเป็นโลโก้ JBL อยู่ตรงนี้นะครับผมดีไซน์ก็ดูแบบโมเดิร์นเล็กน้อยนะครับ เราก็สามารถแบบยืดหยุ่นแบบนี้ได้นะครับอ่าเราสามารถอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นการแบบพับเก็บแบบว่าเอาไว้ตรงคอตรงนี้นะครับ เวลาไม่ได้ฟังเนี่ยแล้วก็แบบตรงนี้มันอาจจะแบบเกะกะคอเรานะครับ เราก็สามารถแบบอ่าอย่างนี้ได้ เพื่อให้มันแบบแนบไปข้างล่างแบบนี้นะครับอ่ะต่อมามาที่ก้านปรับความสูงความต่ำของเขานะครับ ตรงนี้ก็ดูเป็นวัสดุที่แบบมีความแข็งแรงนะครับผมก็มีแบบเป็นล็อกๆให้เรารู้สึกได้ครับว่ามันแบบถึงขั้นไหนแล้วตรงไหนแล้วประมาณนี้นะครับผมก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับตรงนี้อ่ามาตรงที่โซนด้านบนของเขากันบ้างนะครับอ่าตัวนี้ก็เรียบๆไปทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นวัสดุที่คล้ายๆกับพลาสติกที่แบบว่ามีความแข็งแรงนะครับผมแต่ว่าที่ด้านในนะครับผมมันจะมีแบบเป็นความนุ่มๆนะครับที่เป็นเนื้อสัมผัสหนังคล้ายๆกับตรง ear cup ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบบรับกับด้านบนของหัวของเรานะครับ ให้เราแบบใส่แล้วรู้สึกนุ่มสบายนะครับ ไม่แข็งเวลามันโดนหัวเราหรือว่าเวลาใส่นานๆประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูกันสักหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมใส่ไว้ก็รู้สึกได้ว่าแบบ ear cup ของเขาเนี่ยมันมีความนุ่มรับกับใบหูของผมดีมากเลยครับ ก็เราสามารถปรับความสูงของเขาได้ที่ก้านตรงนี้นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การใส่นะครับ หน้าตาของเขาก็จะออกมาประมาณนี้ นะครับผม ด้านบนตรงนี้นะครับที่เป็นนวมรับกับหัวของเราทางด้านบนเนี่ยรับกับศีรษะของเราเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันนุ่มมันไม่ได้มีอะไรแข็งๆมาอยู่ด้านบนนะครับ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบว่าอ่ามั่นคงนะครับ เวลาขยับเวลาโยกอะไรเงี้ยมันก็แบบ เออไม่ได้หลุดง่ายนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ ปุ่มการใช้งานกันบ้างนะครับที่เขามีมาให้เดี๋ยวขอเริ่มที่ปุ่มเปิดปิดกันก่อนเลยนะครับอ่าจะอยู่ตรงนี้ก็เราสามารถเปิดปิดตัวหูฟังได้ที่ตรงนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบใช้สายนั่นเองนะครับจะอยู่ตรงนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับสายที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยได้ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เป็นปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับตรงกลางก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเล่นเพลงหยุดเพลงนั่นเองครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อบลูทูธไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเออจะเป็นยังไงยากง่ายยังไงนะครับก็อันดับแรกนะครับเราทำการกดที่ปุ่มเปิดปิดของเขานะครับ ให้มีไฟขึ้นมา แล้วไฟของเขาเนี่ยสีฟ้าก็จะกระพริบที่ ตรงนี้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ของผมนะครับนี่ผมเปิด เรียบร้อยนะฮะ สำหรับตัวนี้ผมก็ได้เคยแบบเชื่อมต่อไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ JBL TUNE 710 BT ตรงนี้เลยนะครับผมก็ทำการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเปิดเพลงฟังได้เลยครับโอเคแล้วถ้าเราดูจากแบบเผินๆแบบนี้นะครับเราจะไม่เห็นเลยใช่ไหมครับว่ามันชาร์จแบตตรงไหนนะครับ นี่เราจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีที่ชาร์จแบตตรงไหนนะครับมันเป็นการดีไซน์ของเขานะครับเขาได้แบบเก็บเอาไว้ อยู่ด้านในนี้ นี่ ก็ซ่อนไว้นะครับไม่ให้มันดูแบบรกจนเกินไปนะครับบางทีถ้ามันแบบมีการเชื่อมต่ออะไรที่เยอะๆเกินไปมันอาจจะทำให้ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันดูแบบรกหูรกตามากเกินไปได้นะครับอ่าตรงนี้สำหรับการเสียบชาร์จไฟนะครับแบบ ยู เอส บี-C นะครับจะอยู่ที่ด้านในของตัวหูฟังตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องหน้าตาของตัวหูฟังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสเปคของเขากันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยสเปคด้านเสียงเนี่ยหรือว่ารายละเอียดด้านเสียงของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไปครับไปฟังพร้อมกันเลย ในเรื่องของสเปคของเขานะครับตัวนี้เนี่ยมากับ Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรครับ Frequency Response ที่เขาสามารถทำได้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ไปจนถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ เลยครับผมต่อมานะครับค่า Impedance หรือว่าค่าโอห์มของเขานะครับอยู่ที่ สามสิบสอง นั่นเองครับและน้ำหนักนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับซึ่งเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยนะครับในหูฟังประเภทนี้ครับผมโอเคครับผมสำหรับในเรื่องของสเปคของเขาแล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับรวมถึงหน้าตาเนี่ยผมก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยชมแบบละเอียดไปพร้อมๆกับผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองฟังเจ้าตัวนี้สักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับในเรื่องของเสียงของเขาโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปฟังสักครู่เดียวครับ โอเคนะครับผมก็หลังจากที่ผมฟังไปนะครับสิ่งแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่าหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ฟังเพลงสนุกนะครับเราสามารถเพลิดเพลินไปกับการฟังของเราได้แบบตลอดเลยนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาให้เป็นหูฟังที่ฟังเพลงจริงๆนะครับผมชอบในเรื่องของมิติเสียงของเขามากๆเลยนะครับแบบการแยกซ้ายขวาแล้วก็การแยกเครื่องดนตรีเนี่ยว่าแบบอยู่หน้าอยู่หลังอะไรประมาณนี้ผมว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับนั่นแหละครับก็รุ่นจูนของเขานะครับเขาก็ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายอะไรอย่างนี้ของผู้ใช้งานเนาะที่แบบว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าฟังเพลงคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็สะดวกสบายจริงๆแล้วก็มันครอบคลุมจริงๆนะครับเราสามารถแบบว่าเพลิดเพลินไปกับมันได้เลยนะครับในการฟังเพลงของเราแล้วก็ในเรื่องของโทนเสียงที่เขาให้มาเนี่ยก็ที่ผมได้บอกไปว่ามันฟังสนุกอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นโทนเสียงที่สามารถแบบฟังได้นานๆอะไรแบบนี้นะครับไม่มีย่านที่มันแบบ บาดหูอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองพูดไปทีละย่านเสียงดีกว่านะครับในย่านเสียงต่ำนะครับผมก็รู้สึกว่าเขาให้มาแบบพอดีพอดีนะครับแล้วก็ลงได้ลึกอย่างที่เขาได้บอกไว้จริงๆนะครับว่าเป็น Pure Bass ที่เป็นของ jbl เขาเลยที่เขาได้เคลมเอาไว้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้แบบล้นออกมาตึบๆขนาดที่แบบเราจะแบบฟังมัวแล้วก็แบบกลบย่านเสียงอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคต่อมาในเรื่องของเสียงกลางส่วนตัวนะครับผมก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับในเรื่องของเสียงกลางแล้วก็ค่อนไปทาง mid low อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงร้องชัดเจนนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เราฟังสบายแล้วก็ได้ยินเสียงร้องของแต่ละเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายดายนะครับผมในเรื่องของย่านเสียง high กันบ้างนะครับหรือว่าย่านเสียงสูงนั่นเองตรงนี้ก็ทำให้เราได้ยินได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเสียง hi-hat นะครับหรือว่าจะเป็นเสียงลายกีตาร์อะไรแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถได้ยินอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ได้ให้มาแบบบาดหูอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงแรกนะครับ โทนเสียงก็มีความสว่างใสชัดเคลียร์นะครับก็ถือว่าเป็นลำโพงฟังเพลงที่แบบใช้ได้จริงเลยนะครับจากส่วนตัวที่ผมได้ลองฟังไปครับโอเคแล้วก็ในเรื่องของเวทีเสียงเนี่ยที่ผมได้บอกไปเมื่อตอนแรกว่าแบบเออผมชอบเป็นพิเศษนะครับผมรู้สึกว่าเขาทำในเรื่องของมิติอะไรแบบนี้ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามีไมค์ด้วยนะครับผมได้ลองแบบอัดไว้นิดนึงนะครับให้เพื่อนๆฟังโอเคเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยนะครับสั้นๆครับผม
Test เสียงไมค์นะครับของหูฟัง JBL TUNE เจ็ดหนึ่งศูนย์ BT Wireless Over Ear ครับผม สวัสดีครับ Test เสียงไมค์จากหูฟัง JBL TUNE เจ็ดหนึ่งศูนย์ BT ครับ
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงไมค์ของเขานะครับก็ค่อนข้างใช้งานได้จริงเลยนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าหูฟังตัวนี้เหมาะกับคนที่หาหูฟังไร้สายนะครับแบบครอบหูก็คือประเภท over ear นั่นเอง และก็ใส่สบายนะครับน้ำหนักเบาสามารถพกพาไปกับเราได้ทุกที่เนี่ยสายแบบว่าชอบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบแบบเออบางทีมันก็มาเป็นแฟชั่นของเราได้แบบตัวช่วยในการแต่งตัวของเราอะไรแบบนี้นะครับผมหรือว่าคนที่แบบชอบออกไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรแบบนี้แล้วก็อยากมีหูฟังที่ฟังเพลงได้นานๆแล้วก็แบบไม่ล้าหูหรือว่าไม่หนักศีรษะของเราจนเกินไปในการฟังนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับและก็จุดเด่นของเขาเนี่ยนอกจากที่จะเบาสบายในเรื่องของแบตเตอรี่ที่เขาได้ให้มานะครับสามารถใช้ได้ ห้าสิบ ชั่วโมงเลยนะครับต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเจ๋งนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับผมก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดของ JBL TUNE 710 BT นะครับทุกคนสามารถไปดูตัวจริงของเขาแล้วก็ไปฟังเสียงจริงๆด้วยตนเองของเขาเนี่ยได้ที่ Musicarm ทุกสาขาเลยนะครับหรือว่าใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับรู้สึกชอบเลยไม่ว่าจะเป็นในดีไซน์ของเขาหรือว่าเคยแอบไปฟังของเพื่อนมาบ้างเนี่ยแล้วก็แบบเออได้รับรู้ถึง character เสียงของเขามาอยู่บ้างแล้วก็สามารถสั่งออนไลน์นะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ของ Musicarm ได้ทุกช่องทางเลยนะครับผมมีพนักงานคอยตอบเร็วแน่นอนทันใจแน่นอนครับก็วันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว JBL TUNE 710 Bluetooth ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Musicarm ของเราไว้ด้วยนะครับครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวสินค้าอะไรหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ฝากทุกคนติดตามกันไว้นะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.